ສະບາຍດີ ອ່າ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເດີນທາງເນາະ ເຮົາກຳລັງຊິໄປຕ່າງຈັງຫວັດ ຕ່າງແຂວງອະນະ ອ່າ ເຮົາກຳລັງເดินทางสิไปจอร์เจียเด้อ ไปรัฐจอร์เจียพวกเจ้า ตอนนี้ข่อยกำลังขี่รถอยู่เนาะ แต่ว่านี่นะ อ่า ข่อยจากเฮือนข่อยไปสนามบินประมาณน่ะนะสองชั่วโมงเนาะ อ่า ฉะนั้นข่อยต้องได้ใช้รถอันน่ะ Uber พวกเจ้า อันน่ะข่อยบ่ได้ขับรถไปเองเนาะ เพราะว่า อ่าใช้ Uber มันมันสะดวกก่อนพวกเจ้า เขามีแต่ขับแล้วไปส่งเฮาเนาะ แล้วเฮาก็บ่ต้องได้อันน่ะจอดรถไว้หั่นน่ะนะ บัดมาก็คือกันบัดมาก็ใช้ใช้ Uber คือเก่าเนาะ เดี๋ยวอันน่ะ Uber นั่นน่ะคนขับแม่นน่ะนะผู้สาวได้พวกเจ้า เออ เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อว่าผู้สาวงามงามตอนนี้เขากำลังเดินทางอยู่เนาะพวกเจ้า แต่ว่านั่นน่ะเห็นบ่อันน่ะสาวอันน่ะสาวขับรถน่ะนะเราเราเป็นคนขับรถ Uber เนาะ อ่า เรามาจากยูเครนพวกเจ้า สาวนี้เรามาจากยูเครน ประเทศยูเครนน่ะนะ อืม เดี๋ยวเราจะมาไปฮอดสนามบินแล้วจึงสิให้เบิ่งได้ว่าเป็นจังไดเด้อ อันนี้ให้เบิ่งสาวซื่อๆ What's your name?
Alicia.
Say hi to the video. อืม
Hi.
อืมมื้อนี้ฝนตกฝนตกเลยพวกเจ้าเห็นบ่อ่า ฝนตกแบบแยะๆๆอะนะเห็นบ่สาวนี้ก็ขับรถเก่งเก่งพวกเจ้าเพิ่นอ่า ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ อีกประมาณชั่วโมงหนึงก็ฮอดละฮอดสนามบินเนาะเรากำลังสิเช็คอินแล้ว ค่อยคิดว่าสิบ่มีคนเดินทางหลายเนาะ แต่ว่าคนเดินทางหลายหลาย How are you?
Which T V?
Uh, this I have my YouTube, so that's why. Yeah.
Oh, my son, he wants to be a YouTuber too.
<laughs> Yeah?
Yeah.
Well, so
May I have your I D, please? I need to place your luggage.
I D. Sorry. It's good. Yeah, it's easy. Just tell him easy.
Is that too?
Uh-huh.
<laughs> That is awesome.
Yeah. Yeah.
I know I know your name, so maybe I will.
Yeah, yeah. Hmm.
Where are you traveling? To Washington or Chicago?
To to Delta. No, to Atlanta. Yeah.
Atlanta via Chicago or Washington?
Yeah, via Washington. Hmm.
And how you say the last name? Kambu?
Kambun Hyang?
Kabunhan.
Yeah.
ตอนนี้กำลังเช็คอินอยู่เนาะพวกแกเนาะ เขาสิไปเมืองอันตัว Atlanta นะพวกแกเมือง Atlanta ตัวที่นะเขาเจ้ายิงกันนะนะอืม
Do you have your confirmation number in any chance, sir?
ตอนนี้ confirmation number ตอนนี้กำลังเข้าไปใน gate มันเนาะคนหลายหลายพวกแกอเมริกาเนาะตอนนี้เขายังอยู่ในยนต์เนาะพวกเจ้าแต่ว่ายนต์เต็มเลยพวกเจ้าขนาดช่วงโควิดได้นี่เนาะเต็มมาเลยเอาไงยนต์เต็มหมดพวกเจ้า
Pull on the red strap to open the container and remove the pouch. Place the vest over your head, wrap the strap around your waist. Close it in the front and pull the tight end. Once untied, pull down on the red tab to inflate the vest.
โอเคพวกเจ้าตอนนี้นะตอนนี้ข่อยมาฮอดอันฟลอริดาเนาะมาฮอดอันนะแทมปาฟลอริดาเด้อเดี๋ยวข่อยจะให้เบิ่งอันนะรอบๆเลยเนาะจากอันนะจากนิวยอร์กเนาะมาแทมปาเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงพวกเจ้าขี่ยนต์หูดับตับใหม่อันนี้ภายในประเทศเดียวกันได้นี่เดี๋ยวใส่เบิ่งตอนนี้ข่อยอยู่อันน่ะแทมปาเนาะแทมปาฟลอริดาเด้อพวกเจ้านี่ยนต์เห็นบ่ยนต์มันสิมีอันน่ะ ยู เอส เอ้ยบ่แม่น United แล้วก็มี Southwest เนาะตอนนี้กำลังอยู่สนามบินอยู่เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆสนามบินอยู่แทมปาเด้อแทมปาฟลอริดาเด้อข่อยหาก็ลงยนต์มาฮอดเนาะโหอื้อพวกเจ้าขี่ยนต์นะเดี๋ยวใส่เบิ่งรอบๆอันนี้บอลน่ะนะบอลค่อยลงยนต์มาฮอดนะบางคนนะคนเดินทางหลายแท้หลายว่าพวกเจ้าโอ้มองนี้ไปตานั่นดีไว้เดี๋ยวให้เบิ่งพวกเจ้าเบิ่งนะเบิ่งป่านะอันนั้นป่าแท้แน่บ่ได้เป็นป่าปลอมนะพวกเจ้า น่าจะเป็นตะคักได้ไหมเมืองพระเจ้าป่าได้นี่พระเจ้าป่าของแท้ได้อืมนี่ก็จะเป็นหมองห้านอาหารอย่างสิเนาะ
For your safety, please report any suspicious items or behavior and do not leave your luggage unattended. Unattended items will be impounded.
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซอกกินข้าวก่อนแล้วเป็นจังไดแล้วสิให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวมีหมองใดสนใจน่าเป็นน่าสนใจแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอ่าพวกเจ้าหลังจากที่เขาสั่งอาหารแล้วเนาะอ่านี่เป็นหม่องเครื่องดื่มเด้อเห็นบ่เขามาเอาอันนี้หม่องน้ำก้อนเด้อพวกเจ้าถ้าผู้ใดเคยมาเมืองนอกอยู่บ้านเขาก็น่าจะมีอยู่เมืองไทยก็มีเนาะเห็นบ่อันนี้มาเอาหม่องน้ำก้อนหม่องนี้เห็นบ่อืมหลายคนเว้ยแล้วอันนี้ฮะมันก็สิมีหลายๆแบบเป๊ปส้มเป๊ปซี่อ่า Doctor Piper อหย่างก็มีอยู่ในนี่หมดเนาะแต่ว่านั่นน่ะค่อยสิกินน้ำซาเอาเดี๋ยวค่อยกินน้ำซาเอาก็ได้เนาะแกเนาะเดี๋ยวพวกเจ้ามันบ่แซ่บเว้ยน้ำซานี่บ่แซ่บบ่เอาดอกค่อยกินน้ำซาแล้วมันบ่แซ่บเนาะค่อยก็เลยมาเปลี่ยนกินนะนะเปลี่ยนกินเป๊ปซี่เอาพอเจ้าเป๊ปซี่มันน่าจะแซ่บกว่าไปกินกันเลยแบบนี้นะโอ้ยเดินทางเกือบตายหิวข้าวเนาะอาหารเมกาบ่มีเนาะเดินเวลาเดินทางนะพวกเจ้ามีอย่างนี้มีแต่นี่แหละเบอร์เกอร์นี่มีเบอร์เกอร์กินก็ถือว่าบุญหลายละนี่พวกเจ้าเป็นขึ้นแต่ตายเนาะแต่ว่าแพงเลยนี่สาวสาวกว่าดอนพวกเจ้า บ่แซ่บพวกเจ้า แต่ว่าหิวข้าว จำเป็นต้องได้กิน
I would say this because it's a good size. They can do any kind. These are good as well now. If you want the Royale, that's a really good one. Got egg, bacon. Um, our sandwich is with cheese. If it's uh, French fries or salad, those sides will be seven. The salad are just as good. I eat either one. I don't want you to think like one is really better.
สบายดีไหมทุกคน ตอนนี้เนาะ เขาเดินทางตั้งแต่ ตั้งแต่รัฐที่ข่อยอยู่หรือว่าจังหวัดแขวงที่ข่อยอยู่เนาะอ่าสองโมงครึ่งเข้ามาเนาะตอนนี้ข่อยมาฮอด Atlanta เห็นบ่ป้าย Atlanta Atlanta Georgia เนาะอ่าตอนนี้ประมาณเก้าโมงพวกเจ้าเก้าโมงกลางคืนแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยสิหานะ Uber หรือว่านะนะหาไปหาโรงแรมก่อนเนาะโอเคอ่าไปฮอดโรงแรมแล้วค่อยสิสิถ่ายให้เบิ่งเด้อแต่ว่าตอนนี้ค่อยสิถ่ายให้เบิ่งกันนะหนทางไปก่อน อันนะ Atlanta เฮาฮอด Atlanta แล้วเนาะอันนี้ว่าอันนั้นนะ Martin Luther King เห็นบ่ ข้อยคิดว่าเมืองนี้นี่แถว Atlanta นี่มีคนดำหลายเนาะ เดี๋ยวสิอันนี้มันอันนะ ข้อยสิไปเอากระเป๋าก่อนพวกเจ้าแล้วไปจะได้สิท้ายเบิ่งอีกเด้อ ตอนนี้กำลังขี่คันได ค่อยออกมาจากกันนะใต้ดินนะนี่พวกเจ้า สั้นใต้ดินแบบว่าอันนั้นนะ ประมาณสี่ห้าสั้นเนี่ยนะลงไปใต้ดินเนาะ ขี่ขึ้นมาพวกเจ้าขี่กันไดเลื่อนขึ้นมา ข่อยกำลังอยู่ในพื้นดินเลยนี่พวกเจ้าดำดินนะนะ สบายดีเมื่อทุกคนทุกคนสบายดี เอฟ ซี เด้อ ตอนนี้ข่อยมาฮอดอัน Atlanta Georgia แล้วเนาะตอนนี้ข่อยอยู่ในโรงแรมแล้วเนาะโอ้พวกเจ้าข่อยออกมาตั้งแต่สองโมงตอนนี้สิบเอ็ดโมงกลางคืนข่อยมาฮอดเห็นไหมประเทศเดียวกันได้นี่บ่ได้แบบว่าประเทศอเมริกามันเป็น ใหญ่นะพวกเจ้าก็เลยว่าแบบว่าอู้ส่วนสิมาฮอดเนาะอ่า หิวข้าวก็หิวข้าวเนาะเพราะว่ามันมีแต่อาหารแบบว่านั่นน่ะอาหารแบบอาหารอเมริกานะข้อยก็เลยแบบกินมันบ่อยู่ท้องเนาะแล้วข้อยว่าสิไปสั่งแบบว่าอาหารไทยอาหาร อินเดียอาหารลาวอย่างเนาะแต่ว่าน่ะเขาจะปิดเมื่อละมันสิบเอ็ดโมงเนี่ยเนาะสิบเอ็ดโมงกลางคืนน่ะพวกเจ้า แต่ว่าน่ะนะข้อยก็ได้มามาล็อกก็แก๊กอาหารอเมริกาคือเก่าแหละกินเนาะ อ่าจะได้สิกินในเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ข้อยสิรีวิวห้องให้ทุกคนเบิ่งกันเด้ออ่าโรงแรมที่ข้อยอยู่เนาะ อ่ามันชื่อโรงแรมอันน่ะ Marriott เนาะอืม อ่าเดี๋ยวสิรีวิวห้องให้ให้ทุกคนเบิ่งก่อนนี่ก็จะเป็นโทรศัพท์มันเนาะ โทรศัพท์ที่เฮานั่นน่ะเห็นบ่ซื้อโรงแรมอันนี้ อันนี้ Marriott Atlanta Airport Gateway นั่นล่ะอืมอ่ามันก็สิมีประมาณนี้สองเตียงเนาะสองเตียงนอนเนี่ยอ่าฮะสิเนาะมีทีวีอย่างเนาะแต่เขาบ่ได้เปิดนะหาก็มาเมื่อยพดอืมนี่ก็จะเป็นหม่องอันนั้นเฮ็ดกับฟมกาแฟก็คือโรงแรมบ้านเฮาแหละทั่วไปเนาะอืมอันนี้มีตู้เย็นว่าล่ะเดี๋ยวเสียบอนให้เบิ่งห้องน้ำเด้อเดี๋ยวจะเบิ่งห้องน้ำเนาะห้องน้ำก็จะมีประมาณนี้แหละเด้อืมก็มีหม่องอาบน้ำมันทำมาต่างบ้านต่างเมืองพวกเจ้าก็มีอ่างอาบน้ำเนาะนอนจะไหนก็นอนไปก่อนพวกเจ้าเอ้ยมาสิแล้วก็คิดฮอดเฮือนพวกเจ้าเด้ก็สิมีประมาณนี้แหละบ่ได้มีอย่างหลายเนาะโรงแรมเขาเจ้าอยู่อเมริกาอยู่บ้านเฮาคักก่อนพวกเจ้าโรงแรมน่ะดูหลาก่อนเนาะโอเคพวกเจ้าเนาะโอ้ยมาฮอดโรงแรมแล้วแต่ว่าบ่ได้หยังกินพวกเจ้าแม่โอ้อเมริกาเนี่ยมันใหญ่อยู่แต่ว่าของกินนะนะอยากกินแบบอาหารบ้านเฮาก็บ่มีเนาะได้กินอันนี้แหละพวกเจ้าไว้ประทานชีวิตไปพอบ่ตายมื้อจริงว่ากันไหมมื้อนี้มืดมื้อบ่ได้กินข้าวจักคำเลยครับกินแต่แบบนี้เนาะอาหารอเมริกาเนาะอ่าสำหรับคลิปอันสำหรับคลิปนี้เนาะเดินทางมาต่างแขวงต่างจังหวัดในช่วงโควิดเนาะให้เบิ่งการเดินทางอยู่อเมริกาถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อและติดตามตอนต่อไปเพราะตอนนี้ข้อยยังอยู่อันนั้นยังอยู่รัฐจอร์เจียอยู่เนาะ Atlanta Georgia เนาะอยู่ภาคใต้ของอเมริกาเนาะอือฮึ เคยกินข้าวกันบ๊ายบายสบายดีแล้วเจอกันใหม่.